ອ້າວ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເປັນການອອກອາກາດຂອງ Ailao YouTube ເນາະ. ມື້ນີ້ແມ່ນວັນທີ 30 ມີນາຄົມ ປີ 2020 ເວລາ 35 ນາທີເນາະ ອາດຊິເວົ້າວ່າທ່ຽງຄືນກັບ 35 ນາທີ ຖືວ່າເປັນມື້ວັນທີ 30 มีนาคม ປີ 2020 ແລ້ວເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ໄດ້ປ່ຽນບັນຍາກາດຕື່ມ ເພື່ອຖ່າຍທອດໃນຕອນທ່ຽງຄືນ ກໍຄືຕອນເດິກ ກໍຄືຕອນເຊົ້າ ຫຼາຍໆເວລາ ເພື່ອຈະໄດ້ຮູ້ວ່າສະຖານະການ ຫຼືວ່າສະພາບການສັນຈອນຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ກໍຄືຢູ່ ສປປ ລາວຫັ້ນ ມີການສັນຈອນແນວໃດ ໃນຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນໄດ້ສັ່ງປິດປະເທດໃນວັນທີ 20 ເດືອນມີນາ ປີ 2020 ຫັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ຢາກໃຫ້ເຫັນຫຼາຍໆບັນຍາກາດຕອນກາງຄືນເນາະ ຂອງເວລາ 35 ນາທີຂອງມື້ວັນທີ 30 ເດືອນມີນາ ປີ 2020. ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ມີຫຍັງຊິມາມື້ນີ້ ເພາະວ່າໄດ້ຮັບຂ່າວເນາະ ແລ້ວກໍຊິເອົາມາລົມສູ່ຟັງເນາະ. ດ່ວນມື້ນີ້ຖືວ່າເປັນການແຈ້ງການຈາກສຳນັກງານນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ຊຶ່ງແມ່ນທ່ານລັດຖະມົນຕີປະຈຳສຳນັກງານນາຍົກລັດຖະມົນຕີຫັ້ນ ເພິ່ນໄດ້ອອກຖະແຫຼງການ ແຈ້ງການຄຳສັ່ງສະບັບເລກທີ 6 ເນາະ 6 ກຍ ລົງວັນທີ 29 ເດືອນ 3 ປີ 2020 ເນາະ. ອັນນີ້ຊິອ່ານຫົວຄວາມໃຫ້ຟັງ ແມ່ນຄຳສັ່ງວ່າດ້ວຍການເພີ່ມທະວີມາດຕະການສະກັດກັ້ນການລະບາດ, ຄວບຄຸມ ແລະ ກຽມຄວາມພ້ອມຮອບດ້ານເພື່ອຕ້ານພະຍາດໂຄວິດ-19 ເຖິງລັດຖະມົນຕີ, ຫົວໜ້າອົງການ, ເຈົ້າຄອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລະ ເຈົ້າແຂວງໃນຂອບເຂດທົ່ວປະເທດ, ເຖິງພະນັກງານ, ລັດຖະກອນ, ທະຫານ, ຕຳຫຼວດ, ກຳມະກອນ, ນັກຮຽນ, ນັກສຶກສາຢູ່ປະກອບການ, ປະຊາຊົນລາວ, ຊາວຕ່າງດ້າວຜູ້ບໍ່ມີສັນຊາດ ແລະ ຊາວຕ່າງດ້າວທີ່ດຳລົງຊີວິດຢູ່ ສປປ ລາວ.
เนาะ อันนี้ข้าพเจ้าจะบ่อ่านจนหมดข้าพเจ้าก็ได้ทบทวนอ่าน ในคำสั่งจาก นายกรัฐมนตรี ของสปป.ลาวมีอยู่ประมาณ18เนาะมาตราคำสั่ง เนาะ18มาตราคำสั่ง ข้าพเจ้าก็สิได้ ขอเข้าใจรวมๆทีละเนาะ ถือว่า แม่นว่า หนึ่งก็แม่นว่า ห้องการต่างๆก็ถือว่า ให้ นั่นแหละ ถือว่าให้พัก นับแต่วันที่1หาวันที่11เมษายนเนาะถือว่าพนักงานรัฐกร หรือว่า เอกชนต่างๆอยากให้พัก เนาะนับแต่วันที่1หาวันที่11เนาะหมายความว่า คันมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ต้องเฮ็ดอยู่บ้านเนาะ เฮ็ดอยู่บ้านมาเฮ็ดอยู่บ้านให้พักอยู่บ้าน เฮ็ดอยู่บ้านคันว่าเวียกจำเป็นเฮ็ดอยู่บ้านแล้วก็มีการส่งออนไลน์หยังให้กันเอา เนาะ แล้วก็11แต่ว่า ปีใหม่ลาวหั้นก็พักอีกจนฮอดวันที่19เนาะ เพิ่นให้พัก เฉพาะพนักงานหรือว่า รัฐกรที่ว่าเฮ็ดเวียกบริหารเนาะ ยกเว้นผู้ที่ว่าเฮ็ดเวียก ปฏิบัติการนั่นแหละประจำการนายหมอแพทย์ที่ว่าประจำการอยู่โรงหมอ หรือว่า ไฟฟ้าน้ำประปาที่ต้องประจำการอยู่สถานที่ หรือว่าอื่นๆเนาะอันนี้นี่ก็ ผลัดเปลี่ยนกันแล้วไปประจำการเนาะอันนี้ก็บ่ได้พักแล้วนะ พักแต่ ผู้ฝ่ายบริหารเนาะ อันนี้ก็อันหนึ่ง อันนี้บัดนี้ คนห้ามข้อที่3ห้ามประชาชนพนักงานต่างๆประชาชนต่างๆนี่ กักตุน เนาะเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนาะ อันนี้ห้ามให้กักตุน เนาะ แล้วก็ห้ามให้ออกนอกสถานที่ ให้กักให้พยายาม กักกันตัวเองอยู่เรือนเนาะ ต่อมาก็แม่นว่า บ่อยากให้ออกไป ทางนอกถ้าออกไปทางนอกก็เป็นว่า มีความจำเป็นเนาะไปซื้อข้าวกินบ่มีความจำเป็น ในการ ไป เวียกจำเป็นต่างๆก็ต้องได้มีหน้ากากอนามัย เนาะปิดปากเนาะเวลาเข้าอยู่กับ เว้าลมกับชุมชนแม่นว่า ให้อยู่ห่างกันเกิน2เมตร เนาะ เกิน2เมตร เวลากินข้าวกินน้ำก็ให้นั่งอยู่ไกลกันเกิน2เมตรเนาะอันนี้ก็ อาจจะที่จริงข้าพเจ้าก็เว้าแล้วเว้าอีกเนาะอันนี้เพิ่นเขียนมาก็แม่นว่า เวลาให้บ่อยากให้มีการ ทำกิจกรรมห้ามแล้วบัดนี้บ่แม่นว่าบ่อยากให้เลยบัดนี้เด้อนับแต่วันที่1มื้ออื่นนี้ไปแม่นห้ามทำกิจกรรมต่างๆ เกินกว่า10คนขึ้นเมือเนาะ งานดองงานสังสรรค์งาน ชุมนุมต่างๆเนาะ คนชุมนุมต่างๆมันบ่ได้แล้ว เกิน10คนน่ะ ก็แสดงว่า ตามความเข้าใจของเจ้าก็แม่นว่าคันว่าต่ำกว่า10คนก็เป็นพอได้ แต่ว่าสำคัญเวลานั่งต้องนั่งให้อยู่ไกลกัน2เมตร เนาะ คันอยากประชุมกันน้อยกว่า10คนนั่น หรือว่าพ่อแม่ประชาชนอยากไปวัดไปวาเนาะ ไปวัดไปวาก็นั่งไกลกัน2เมตรแต่ บ่อยากให้เกินถ้าสิว่าบ่เกิน10คนนั่นแหละคันเกิน10คนก็ถือว่าตอนนี้ตะกี้ว่าบ่อยากให้เกินบ่อยากให้ นั่นล่ะบัดนี้ถือว่าเป็นมาตรการเคร่งครัดเนาะ ให้ข้อเคร่งครัดถ้าละเมิดมันอาจจะได้ ถูก ดำเนินคดีตามกฎหมายเนาะอันนี้ให้เข้าใจนำกันเด้อ อันนี้บ่ว่าแต่ประชาชนลาวก็คือ ประชาชนต่างประเทศเป็นต้นแม่นประชาชนคนไทยที่ว่า ได้เข้ามาอยู่ทำกิจกรรมอยู่สปป.ลาวเนาะ หรือว่าทำ บาดนี้บ่ให้ทำแล้วบาดนี้นะนับแต่ วันที่1มื้ออื่นนี่ไปแม่น เนาะบ่ให้ทำถ้าว่าออกประเทศบ่ได้ก็ จะได้ พักอยู่นี้14มื้อแล้วเนาะอันนี้ก็ตามระเบียบหลักการ ท่านผู้ใดมีเงื่อนไขออกไปแล้วก็ออกไปประเทศตัวเองเลย ชาว ส่วนหลายเป็น คนชาวไทยเฮาเนาะ กับชาวเวียดนามชาวเวียดนามนี่ก็คือกัน คันออกบ่ได้ก็บ่ได้ออกได้กักกันตัวเองได้14มื้อแน่นอนบาดนี้นะแบบ ตามกฎหมายนะ ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนก็ปฏิบัติวินัยตามกฎหมาย บ่คือแต่ก่อนแต่นับแต่วันที่3มาหันถือว่าเพิ่นแม่นว่า แนะนำเนาะรณรงค์เนาะ บ่อยากให้ ตามที่เว้าหั่นแหละบาดนี้มามันบ่แม่นแนะนำรณรงค์แล้วบาดนี้มาตรการเด็ดขาด ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนตามมติคำสั่งแบบนี้ อัน10กว่าข้อ18ข้อหั่นแม่นว่า ในมื้ออื่นไปเด้อในมื้ออื่นไป กับมื้ออื่นกับมื้อนี้นี่แหละเนาะเวลา35นะ ไป มื้ออื่นที่ 1 เนาะ นับแต่วันที่ 1 กับมื้ออื่นนั่นแหละไปเป็นต้นไป เนาะอันนี้เราให้มีสติระมัดระวังนำกัน ส่วนข้าพเจ้านี่ก็คือเห็นนำกันหั่นแหละข้าพเจ้าได้ปฏิบัติกักกันตัวเองนับตั้งแต่วันที่3ขึ้นมาถือบ่ได้ออกไปไสแท้ๆแล้วเนี่ยอยู่แต่เฮือนแต่ห้องตัวเอง เนาะกินข้าวกินน้ำก็ได้ โทร เอานำมันแพนด้าเพิ่นส่งมาให้ฮอดเฮือนแล้วก็กิน แบบ พออยู่รอดหั่นแหละก็บ่ว่าสิ เนาะแล้วก็ อดทนเอาให้14มื้อเนาะถึงแม้นว่า อัน บ่หมายความว่าโอ้ติดเชื้อโควิด 19 บ่ติดติดบ่ติดเป็นว่าอันนี้มันเหลียวบ่เห็น เนาะมันเหลียวบ่เห็นจึงค่อยว่าเฮาต้องมีสติตัวเอง เนาะเฮาคือค่อยว่าสกัดกั้น ช่วยภาคช่วยรัฐในการ ต่อต้าน พยาธิ ระบาดโควิด -19 นี่นะ ถือว่าข้าเจ้าอยู่ได้มามื้อที่9แล้วมันก็ถือว่า อดทนสมควรแล้วเนาะ บ่ได้ออกไปไส เนาะคันว่ามีหยังกับ เรื่อง เวียกงานแด่ก็ได้ทางโทรศัพท์เอาเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ยากมันสบายทุกมื้อนี้ล่ะ โทรศัพท์ติดต่อมือถือออนไลน์โอ้ยมันบ่ได้มีความอันว่ากักกันตัวเองอยู่เรือนแล้วมันสิบ่ได้มีการพัวพันกับภายนอกมันพัวพันทางโทรศัพท์ได้ พัวพันกับออนไลน์ได้ อันนี้น่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อชาว YouTube อันนี้ มีเวียกด่วนก็ ลมกันเอาพอแก้ไขก็ หาวิธีแก้ไขถ้าบ่แก้ไขก็อดไปก่อนจนฮอด15มื้อแต่ว่าบ่จะบ่พบ อัน แบบซึ่งหน้ากันพบลมกันทางโทรศัพท์เอาเนาะอันนี้ก็บ่ มันสามข้าเจ้าเบิ่งแล้ว เวียกงานก็บ่ได้เสียหายหยังมีการพัวพันติดต่อกันซื่อคันถ้าว่าแล้วเราก็ส่ง อันคนในทีมเราไป แทนที่เราสิไปหลายคนเราก็ไปผู้เดียวผู้นั้นเป็นผู้ ดำเนินไปให้เรา ก็เราไปออกสู่สังคมเราก็ได้ใส่หน้ากากอนามัยเวลาเราก็ปฏิบัติตาม ระเบียบของเราเวลาลมกับชุมชนเราก็ใส่หน้ากากคันถ้าว่าปลดหน้ากากต้องให้อยู่ไกลกันอย่างกี่ไร่ก็2เมตร3เมตรอันนี้ก็ปฏิบัติกันอยู่เรื่อยๆ มีสติระมัดระวังนำกันเนาะเพิ่นว่า โรคติดต่อนี่ คันเราบ่ไปติดต่อ คนเนาะ โรคมันก็จะบ่ติดต่อเราเพิ่นว่าซั่นเดะ แล้วแม่นว่า ตาม เนาะคำขวัญเพิ่นว่าหั่นล่ะ พักผ่อนอยู่บ้านพักผ่อนอยู่บ้าน เพื่อสกัดกั้นโควิด-19 แล้วเพิ่นยังตื่มมาอีกบัดนี้ พักผ่อนอยู่บ้านห่างไกลจากสังคมเห็นว่า ภาษาอังกฤษเพิ่นว่า Stay at home Social distancing เนาะ Stop Covid 19 อันนี้เอา แม่นว่า ปฏิบัตินำกันเนาะเอาอันนี้เขาเจ้าก็สิมื้อนี้บ่ได้ข้อมูลว่าอยู่สปป.ลาวเฮา มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเท่าใดเนาะ ข้าพเจ้าก็ยังซอกบ่เห็นข่าวว่าเขาเจ้าก็สิเอามารายงานตื่มก็ถ้าที่ว่าปกติก็ตามที่ผ่านมาก็แม่น8คนเนาะติดเชื้อรักษาพยาบาล อยู่ โรงหมอนครหลวงเวียงจันทน์หั้น4คนแล้วอยู่หลวงพระบางหั้น4คนเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็สิเอาข้อมูลของ ทางประเทศไทยซะ ของประเทศไทยเพิ่นรายงานตลอดประเทศไทยปัจจุบันฮอดวันที่29มีนาเนาะ ฮอดวันที่29มีนาหั่นมีผู้ติดเชื้อ ในมื้อวันที่29มีนาหั่น1,4 143คน เด้อผู้ติดเชื้อใหม่ในวันที่29มีนาหั่น143คน รวมกับผู้ป่วยสะสม เป็น 1,388 คน และเอาน่าสลดใจเด้อเสียชีวิตเพิ่มขึ้น1คนเห็นบ่ฮะ อันนี้แหละที่ว่า อยู่อันนี้อยู่เมืองไทยเฮาเนาะ อันนี้เว้าอยู่เมืองไทยเฮา ก็เป็นห่วงเป็นใยนำเพิ่นก็โอ้ยอมมือสาธุ อยากให้เพิ่นหันหลุดในการ อยากให้เพิ่นหัน หายไวๆเนาะคันหายแล้วก็สิซะเพิ่นก็สิได้กลับบ้านกลับช่องเพิ่น เนาะ อันนี้แม่น รายงานคร่าวๆเนาะให้เบิ่งให้ฟังนำกันเพื่อ ผู้ฮู้แล้วก็แล้วไปผู้ยังบ่ฮู้ก็ บอกต่อๆกันไปเนาะ อันนี้ เป็น สำคัญก็เป็นพากัน เด้อต่อไปให้จื่อให้ไว้ว่า วันที่1เดือน เมษาบาดนี้ ปี2020ไปฮอดวันที่19ถือว่า เป็นมาตรการเด็ดขาด ให้พากันปฏิบัติอย่างเคร่งครัด1ก็แม่นว่า อยู่เรือนอยู่ซานตัวเอง2ถ้าว่าออกอยู่นอกก็แม่นให้ใส่หน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยเนาะแล้วก็ถ้าว่ามีการโอ้ลมกันก็ให้อยู่ นั่งอยู่ไกลกัน2เมตร อย่างน้อยเนาะถ้ามีการกินข้าวกินน้ำร่วมกันก็แม่น ให้นั่งไกลกัน2เมตรอย่างขี้ร้ายและเวลากินข้าวต้องให้ใส่จานให้ใส่บ่วงให้ใส่หยังแยกประเภทบ่วงก็ต้องมีบ่วงกลางพร้อม หรือว่าบ่ให้ใช้ร่วมกันเนาะ อันนี้ระมัดระวังนำกัน เพื่อหยังเฮาสิเว้าให้ก็เพื่อ อัน เฮาเพื่อครอบครัวเฮาเองเฮาเป็นแล้วมันก็ไปติดครอบครัวเฮานำติดพ่อแม่เฮาเองเนาะอันนี้จะฝากไปนำอันแรงงานลาวที่มาแต่ อันเมืองไทยเด้อเพิ่นก็ที่ได้ออกตามออกข่าวหั่นล่ะพอเพิ่นก็ต่อว่าต่อขานว่าสิมากักข่อยหยังข่อยบ่ได้เป็นนะหยัง บัดนี้ก็มี อัน ทางอันส่วนหลายแม่นเพิ่นมาแต่แขวงเวียงจันทน์ดอกเนาะแล้วนี่อัน ท่านอัน ผู้ว่าแขวงเวียงจันทน์เพิ่นก็ ปกครองแขวงเวียงจันทน์เพิ่นก็ได้ไปชี้นำอบรม เนาะอธิบายให้ ประชาชนหรือว่าแรงงานคนลาวที่มาจากไทยหั่นได้เข้าใจเดี๋ยวนี้โอ้เพิ่นก็เข้าใจแล้วเพิ่นบ่ถกเถียงเจ้าหน้าที่แล้วเพิ่นว่าโอ้ยสิอยู่ นำอันโรงหมอนี่แหละ14มื้อแล้วก็สิคอยอยู่ฮอดกาย14มื้อก็สิอยู่เพราะว่าเข้าใจแล้วบาดนี้น่าอันนี้ว่า อันเฮามีการศึกษาอบรมต่อกันมันก็ เป็นการดีแล้วก็นิสัยคนลาวเฮาแม่นว่าโอบอ้อมอารี แม่นว่าปั๊บเข้าใจแล้วก็แม่นว่าปฏิบัติตามโลดเนาะอันนี้น่าชมเชย ข้าพเจ้าก็เป็นชมเชยที่สุดที่ว่า เพิ่นว่าโอบมีการโอบอ้อมอารีกันเนาะ ส่วนลาวเฮา กับพรรคกับรัฐเนาะ อันนี้ก็ เบิ่งสภาพถนนหนทางก็เห็นว่า เงียบแหละ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าเงียบหลายเนาะอันนั้นอันเห็นอยู่ทางหน้าเบื้องซ้ายขวาได้หั่นแม่นโรงหมอ103เด้อหั่นน่ะ ตึกโรงหมอ103ตึกสร้างใหม่เพิ่นหาก็เปิด หว่างปีหนึ่งมานี่แหละ อันนั้นเพิ่นก็แจ้งอยู่ว่าเพิ่นว่าโรงหมอ103นี่รับ ປິ່ນປົວ คนเจ็บที่ว่าติดพยาธิโควิด-19 เพิ่นรับປິ່ນປົວ เนาะ แบบพิเศษเพิ่นก็สิเอาไปแยกพิเศษแหละถ้ามีติดแต่ว่าตอนนี้มันก็ มีแต่8คนเนาะ8คนหั่น4คนหั่นอยู่โรงพยาบาลมิตรภาพว่าอันนี้ข้าพเจ้าพอได้ยินคร่าวๆนะ4คนนั่นอยู่โรงพยาบาลหลวงพระบาง เนาะ อันนี้หั่นแต่ว่าเขาเจ้าก็อุ่นใจนำที่ว่าทั้ง อันตอน 2-3 มื้อหั่นทั้งรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเพิ่นก็ได้ออกมาแถลงการว่าผู้ที่ติดเชื้อ4คนหั่นแม่นว่า ปกแบบติดเชื้อปกติ หั่นน่ะบ่เจ็บบ่ป่วยบ่อิหยังหนัก หั่นน่ะเพียงแต่ว่า กักกันเพิ่นไว้ เป็นเวลา14วันแล้วก็มี ก็รักษาตามระเบียบหลักการของ อันแพทย์หมอหั่นแหละจนกว่าว่าเพิ่นหายแล้วก็ สิได้ให้เพิ่นกลับบ้านเนาะ ถือว่าบ่ยังมีคน หนักเนาะบ่คือเมืองไทยเมืองไทยนี่ มันยังมีคนที่ว่าอยู่ เขาอยู่ ICU เขาอยู่ ICU ก็ถือว่า สวมหนักได้ใส่ออกซิอย่างนั้นนะสุดท้ายก็เกิดมีการเสียชีวิตเนาะมื้อนี้ก็เสียชีวิตเพิ่ม1คนแล้วเด้ เนาะมื้อผ่านมาเป็น4คนเนาะบวกใส่มื้อนี้1คนก็เป็น5คนแล้วเด้เมืองไทยเสียชีวิตหั่นน่ะ เนาะแต่ว่าอันมันเป็นห่วงนำมันทวีคูณขึ้นอีกหั่นติ แม่นว่ามื้อเฉพาะมื้อนี้หั่นเพิ่มขึ้น อันมีคนติดเชื้อ หั่น143คนพุ่น หลายกว่าเก่าแล้วหั่นน่ะเพิ่มขึ้นเป็นพันกว่าแล้วหั่นน่ะ เนาะอันนี้ก็ แจ้งต่อพ่อแม่ประชาชนชาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือ อันชาวลาวสปป.ลาวทั่วประเทศเนาะก็แจ้งให้แก่ยูทูบเบอร์ทั้งฝ่ายประเทศไทย เนาะก็คือยูทูบเบอร์ทั้งทั่วโลกเนาะเขาเจ้าก็ เว้าเป็นภาษาลาวแดงเทื่อก็เว้าภาษาฝรั่งเศสเนาะเทื่อก็สิเว้าภาษาอังกฤษเพื่อ ได้รายงานให้อันทั่วโลกได้รู้จักเนาะเอามื้อนี้ข้าพเจ้าก็อยากขอยุติ การออกอากาศไปก่อนเนาะ ขอสวัสดีแต่ว่าขอสิเบิ่ง สิอวยให้เบิ่งอันเนาะ อวยให้เบิ่ง สภาพ หนทางอะไรเงียบสงัดมีเวลา อันเกือบฮอดบ่ายเกือบฮอดโมง1โมงเช้าเนาะ35 40นาทีของวันที่30เนาะมีนา ปี2020เนาะ เมื่อวานนี้เขาเจ้ามาถ่ายทอดตอน 2-3 โมงก็ยังมีรถอยู่ มีรถแว่นรถอย่างวัยหนุ่มหั่นนะ แล้ว มื้อนี้ มา เอาภาพตื่มเนาะแต่ว่าบ่ทันฮอด 2-3 โมง เที่ยงคืนกับ30นาทีก็อยากว่าเงียบหลายแล้วถือว่าโอ้ พ่อแม่ประชาชนลาวเฮานี่ถือว่ามีสตินำกันบ่ออกนอกบ้านแล้วบัดนี้นะขอขอบใจโชคดีสวัสดีเด้อ